ยินดีต้อนรับกลับสู่ MPV Auto Garage วันนี้เราจะพาไปชมรถออฟโรดรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสในปีหน้า นั่นก็คือ Toyota Hardtop สี่คูณสี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งทาง Toyota ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว แอลก็ได้รับเสียงตอบรับที่ยอดเยี่ยมจากทั้งแฟนๆสายลุยและคนที่ชอบรถสไตล์คลาสสิกผสมความทันสมัย มาดูกันแบบละเอียดว่ารถคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง ทั้งดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะและราคาที่คาดการไว้ เมื่อแรกเห็น Toyota Hardtop สี่คูณสี่ ปี สองพันยี่สิบหก ก็รู้สึกได้ถึงความแข็งแกร่งดุดันทันสมัยแต่ยังคงเอกลักษณ์ความคลาสสิกเอาไว้ได้อย่างดี กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้โตโยต้าสะดุดตาไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยว ตัวรถทรงเหลี่ยมแข็งแรงตามสไตล์ Hardtop พร้อมซุ้มล้อขนาดใหญ่และแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถที่บ่งบอกว่าเกิดมาเพื่อลุยจริงๆ ด้านหลังมาพร้อมประตูท้ายแบบเปิดข้าง พร้อมยางอะไหล่ติดท้ายและไฟท้ายแนวตั้งแบบใหม่ที่ดูทันสมัย รถคันนี้ใช้ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว และคาดว่าจะมีสีให้เลือกหลากหลาย เช่นขาวเขียวทหารและทรายทะเลทรายตอบโจทย์สายลุยแน่นอน ภายในห้องโดยสารโตโยต้าได้ออกแบบให้ดูเรียบง่ายแต่มีความหรูหราเล็กๆ วัสดุภายในเป็นแบบสัมผัสนุ่มพวงมาลัยหุ้มหนังและเบาะผ้าที่ทนทานหรือจะเลือกเป็นเบาะหนังในรุ่นสูงก็ได้ หน้าจอสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายและมีหน้าจอแสดงผลดิจิทัลสำหรับคนขับที่ให้ข้อมูลครบถ้วน พื้นที่เก็บของกว้างขวางเบาะหลังสามารถพับราบได้เพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระ พร้อมพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี หอลายจุดช่องแอร์หลังและเบาะนั่งที่สามารถอุ่นได้ในบางรุ่น เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับการเดินทางไกลเป็นอย่างยิ่ง ในด้านของเครื่องยนต์ Toyota Hardtop สี่คูณสี่ ปี สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะมีให้เลือก สอง รุ่นได้แก่เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบให้กำลังประมาณ สองร้อย แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร และอีกหนึ่งตัวเลือกคือเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร ซึ่งเหมาะสำหรับตลาดที่ไม่เน้นดีเซล โดยจะมีทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เต็มรูปแบบมาพร้อมเกียร์โลล็อกเฟืองท้าย และระบบควบคุมการลงทางชันช่วยให้ผ่านอุปสรรคได้สบายๆ ตัวรถใช้แพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ เอฟ ซึ่งให้ความแข็งแรงมากขึ้น และช่วยเพิ่มคุณภาพการขับขี่ให้ดีขึ้นอย่างชัดเจน ทั้งการเก็บเสียงการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและอัตราสิ้นเปลืองที่ประหยัดขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน ส่วนเรื่องราคา Toyota Hardtop สี่คูณสี่ ปี สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านบาท ราวๆ สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ และรุ่นท็อปสุดพร้อมชุดออฟโรดเต็มรูปแบบจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านบาทหรือ หกหมื่น ดอลลาร์ ซึ่งราคานี้ถือว่าแข่งขันโดยตรงกับรถสายลุยชื่อดังอย่าง Ford Bronco Jeep Wrangler และ Land Rover Defender แต่สิ่งที่ทำให้ Toyota โดดเด่นกว่าคู่แข่งคือความทนทานและความน่าเชื่อถือที่ทั่วโลกยอมรับ โดยรวมแล้ว Toyota Hardtop สี่ คูณ สี่ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นหนึ่งในรถออฟโรดที่น่าจับตามองที่สุดของปี ด้วยดีไซน์ที่แข็งแรงระบบขับเคลื่อนที่ไว้ใจได้ และภายในที่ใช้งานได้จริงแต่ก็สบาย เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้แค่อยากดูเหมือนสายลุย แต่พร้อมจะไปลุยจริงๆ ขอบคุณที่รับชม MPV Auto Garage อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถรุ่นใหม่ๆอีกมากมายเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า